เดี๋ยวครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้ เดี๋ยวผมสตาร์ทรถไถก่อนนะครับ คันนู้นมาแล้วครับ ขออนุญาตสตาร์ทรถไถก่อนนะครับ ไปเลยแล้วครับ แล้วก็ไปแล้วครับตรงนี้มันแดดร้อนนะครับนู่นจะไปตรงนู้นนะครับ ที่ร่มๆ เอารถไปไถไปจอดก่อนนะ เอาลงเสร็จแล้วครับ คนงามก็ เดินตามรถนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วครับกลับเป็นหน่วยรถไถซิ่งครับทีมงานไม่โง่ทำไม่ได้นะครับ เราจะตามรอชมผลงานนะครับ จะเอาคลิปลงเรื่อยๆครับถ้ามีงานนะครับ จอดรถก่อนนะครับ นี่ครับ หาที่จอดได้แล้วครับ เดินหอบ RT 9แรงนะครับ รุ่น ตั้งแต่ก่อนนะครับ ขอตัดหน่อยครับขอตัดหน่อย เดี๋ยวเพื่อตัดก่อนนะครับ <laughs> อยากจะปีนกำมะนาวแล้ว นี่ครับ มันก็จะมีที่คำคันเร่งอยู่ครับผมไปหมุนเกลียวออกนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะหมุนสุดนะแต่ว่า ถ้าผมขึ้นจำแล้ว หัวรถไถคันนี้มันสั่นแรงมากนะครับ แล้วครับคันนั้นกำลังเอาลงอยู่นะครับ มันไม่ตัดนะครับรถคันนี้ ไม่ได้ใส่สปริง ทำเอานี่แหละ อยู่ดูคันนั้นเอาลงก่อนนะครับ นี่ครับ ว่าตั้งไม่ซะเนี่ย
ตั้งยังไงเขาตั้งว่าเป็น คือสิเหยียบไปนะ
หนากูเห็นยังวะ เอ้า
สายพาน
นี่คันนี้ก็ เอาที่ค้ำคันเร่งออกนะครับ มันอยู่ด้านไหนหรือ อันนี้ทีมงานนะ
ครับของไก่ก็ได้
โอ้ยห้าวเอาวะ เอาดึงเอา ย่อน สายพันธุ์ใหม่ ก็คอยเฮ็ดได้เลย ต้องต่างตัวนี้ไหมบอลนี่ไง
ยังได้แล้วครับยังไม่เป็น
เอาขึ้นถึงเทิงไหม
ไม่ใช่ไงวะ
เออ นั่นไง เอาออกว่ะ นี่ก็ถ่าย ให้ดูนะครับถ่ายเล่นไม่ค่อยมีอะไร มานะครับ นี่ครับ ไม่ค่อย มีคำอธิบายนะ ถ่ายมาเกือบจะครึ่งคลิปแล้วครับ บรรยากาศตอนเย็นครับ ลมเย็นดี ชิลิน เอาแล้วใส่ทั้งเรื่องเลย
ครับครับครับ
ครับหัวหน้าเอ้ย
เสียงไม่ดังก่อน
โอ้อย่างแต่ว่า
เชี่ยวออกยังไง ขอตัวนี้ก่อนบ้า
โอ้ไอ้ปัก โอ้
ว่าขี้คอยบ่
โอ้ยเตะมือเตะเว้น เออ หยวดว่าแห้งนึง
บ่ต้องเดี๋ยวบ่ต้อง
ดึงดึงดึง ขอสัมภาษณ์หน่อยครับมีแรงไหมครับ ไม่มีหรอครับทำอะไรมาครับ โอ้บ่อน้ำก็บ่อน้ำดีแต่โอ้ยหน่อยหน่อย นั่นแหละโอ้ยมึง ปังมีเสลินเบิดละ ตัวนี้หน่อย ไก่เสือลงเบิดละตัวนี้ เอานี่แว่นแล้วก็เสียอีก
มันหนอก็มันเขา
ไทยเทไทยเท มาสั่งอีกว่ะ มาสั่งอีกว่ะเฮ้ยเห็นไหม
สั่งที่ไหน ทันไหนเงิน
<laughs>
โอ้โหเราก็ได้ยาก
ไม่มีคำอธิบายนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ค่อยจะพูดอะไรนะครับ
มาแล้วก็
เสียเอ็มสั่งได้เอ้า บอก เฮ้ย แกจะออกแล้วนะ หมางรถครับพี่น้องหมางรถ ถึงมือได้แล้วเป็นหมางรถนี่ สุดยอดเลย โอ้กระบะใหม่เลย ต่อไปได้เฮ็ดกระบะใหม่นี่ครับ
บอกกันนะทุกคน
เดี๋ยว ไปซื้อพวก แบบนี้
เสร็จเรียบร้อยแล้ว รอประกอบรอประกอบ เก่าเลี่ยง นี่ครับบาดแผล เบรกอยู่แล้วพี่น้องครับผม บุ๊บเลย นี่ครับทีมงาน ไม่โง่ทำไม่ได้ เหลืออยู่บอกคุณนึงครับอยู่กรุงเทพ เดี๋ยวสิลงมาอยู่นะ เดี๋ยวถามมึงโหลด3 คันมือเจ้าเนี่ย นี่นะครับเอาฝาท้าย รถไถขึ้นก่อน แน่นมากเลย นี่นะครับ เอาฝาท้าย โอ้ แน่นใช่ปะ ถอดเส้นเหนียวก่อน ลงเล่นน้ำครับทุกน้อง
โอ้ย น่าจะมีดอกมะนาวเอ้ย
เอาตกลงสายล่ะ โอ้ย ทีมงาน นี่นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ